คำรณพารวยด้วยเกษตร
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลง
ตอนวัฒนธรรมการกินอยู่ที่ไหนให้ดูที่ตลาดสดณวันนี้ที่อีสานเหนืออุดรธานี
บุญนำพาให้ได้มาอีสานถิ่นไกล เสียงแคนพินกินใจ ไม่อยากไกลแล้วเมืองดอกคู แตรนแตรนแตรนต้อย ต้อยโดดที่ตรง เสียงแคนดังข้ามโขงเชื่อมใจยองมิให้เสื่อมสูญ
นี้
คุณนาคำล้นเดี๋ยวบนมาส่งสามมาเด้อพี่น้องเด้อนี่แหละคุณนาคำล้นตัวจริงครับเสียงจริงพี่น้องที่พี่น้องเบิ้งในโทรทัศน์พี่น้องครับ
<laughs> ครับ <laughs>
นี่คือพ่อยี่คุณเป็นผู้ปากผู้บอกให้พี่น้องเบิ้งครับพี่น้องขอบคุณหลายครับ
แล้วตกลงจะมาโฆษณาผมหรือโฆษณาสินค้าตัวเอง
โฆษณาให้คุณนาเนาะกับโฆษณาฝอยน้องครับ3,020 บาทซอกขาหมด3 กล่อง10
<laughs> แม่ เฮีย
บาท
เลย
ฝอย3,020 บาทครับ
อุ้ย เนาะ
วัย69 ปีครับหุ่นยังสวยเสียงยังแก้ว
เหรอฮะ
69 ปีหุ่นยังสวยเสียงยังแก้วแต่หน้าแก่ไปหน่อยฮะ
69 โอ้ครับ
โสดอยู่ครับแต่บ่สด
เดินขายทุกวันเนี่ยเนาะ
<laughs> ครับทุกวันครับ
จันทร์ถึงอาทิตย์
บ่มี ปีหนึ่ง12 เดือนบ่ได้พักจังมือทุกมื้อทุกมื้อบ่มีเสาร์มีอาทิตย์ มาบัดนี้มาบัดนี้เดินลงเข้าไปในไผในป่ามาบัดนี้ที่พาน้องยางเดินคุก
จะ โจ อะ อะ อะอะ
น้องในที่เขาป่าไผนา
อะโจ
ใบชมพูเขาเรียกว่าใบชมพู
ใบชมพู
ฮะ
ผักอีเลิศครับผักอีเลิศ
ใบชมพูค่ะ
ชะพูป่ะ
ครับ
จ้าใบชมพู
ครับ ไผ่ชาพู
กินจิ้มน้ำพริก
แล้วก็ผักติ้วค่ะ
ครับ
ผักติ้วเนี่ยเหรอ
กินออมครับ
จ้าผักติ้วของบ้านนอกค่ะ
อันนี้ผักติ้วครับ
ที่เขาไปกินกับไอ้อะไรนะ
ครับ
กับลาบ
แหนมเนืองแหนมเนือง
ลาบกับแหนมก็ได้ครับกับแหนมครับได้ครับ
ลาบนะครับนี่ ยอดมะม่วง
ครับครับ
นี่อะไร
ผักติ้วค่ะ
ผักติ้วครับผัก
ผักติ้วเหรอ
แพรว
ติ้วครับ
ผัก
ค่ะผัก
ผักติ้ว
แพรว
แพรว
อันนี้แพรวครับ
อันนี้ผักชะอมผักขาค่ะ
ขาดไม่ได้คือพี่น้องเรากินอะไรครับเนี่ย
จ้าไข่มดแดงบ้านนอกเรา ไข่มด20 บาทจ้า สวัสดีค่ะ
สอยสอยสอย
จ้า
มดแดงล่วงผอยสอยเอามากิน
จ้า
<laughs> นี่สอยไม่ดีนะครับมดแดงมันบินมาเกาะหัวเลยเนี่ย เห็นไหมครับ นี่เห็นไหม มันมาถึงนี่เลย นี่ขายอะไรครับ
อันนี้ใบยะนางค่ะ
อ๋อ
ยะนาง
ที่ไปทำไอ้แกงลาว
จ้าแกงลาวค่ะ
แกงลาว
ใบยะนางค่ะ
อันนี้ ของคู่ครัวของเรา ปลาแดกเนาะ ภาคกลางเรียกปลาร้าชอบรับประทานกันนะครับหวอายอ
ไหวครับ
<laughs> มาน้องมาอ้ายจะพาไปเที่ยวอุดรเมืองนี้นะเที่ยวหน้านอน โออุดรอีสานเหนือเรา สรุปตุบตับได้ครับว่าตลาดสดบ่งบอกถึงวิถีการกินอยู่ของผู้คนได้อย่างดีเลยเด้อ <laughs> สิบอกให้ เมืองนี้มันคนทั้ง2 ล้านมันก็
ครับคน2 ล้านครับอันนี้ก็ล้านหนึ่งได้ล้านหนึ่งแล้วนี่
คนต้องกินต้องใช้เยอะ <laughs> 3 ล้าน อุดรธานีที่แรกมี2 ล้านนะครับ
ครับ
พอมาเจอท่านนี้อีกล้าน3 ล้านประชากรไม่ถูกคุมแต่ว่ามันเกิดง่ายเนาะ
ครับ ครับ
<laughs>
ครับ
เป็นกสิกรบางอ่อนอย่าเปลี่ยนใจ พี่มีรักภักดีไว้ให้ถึงตายก็ไม่เปลี่ยนแปลง
คำรณ หว่างหวังศรีพรพารวยด้วยวัฒนธรรมการบริโภคอุดรธานี ยังไม่จบเรามาต่อกันอีกตอน
สุขกันเถอะเราเศร้าไปทำไม อย่ามัวอะไรคิดร้อนใจไปเปล่า
เกษตรยังสวยยังรวยได้ถ้ารู้จักจับจักต้องและลองทำกันนะ <laughs> จะบอกให้
นาดีดีควรใช้ข้าวปลูกพันธุ์ดีข้าวปลูกไม่ดีก็ทำให้เสียที่นา เก็บเกี่ยวไปขายไม่ได้ราคาเสียเวลาเสียที่นาฟรีฟรี
ปัจจุบันเรื่องของชีววิถีอินทรีย์ปลอดสารพิษกลับเข้ามาสู่สังคมอีกคำรบหลังจากที่เราหลงไปสู่กระแสเคมีกันพักใหญ่ณวันนี้การเลี้ยงไส้เดือนแล้วนำมูลของมันมาทำเป็นปุ๋ยอินทรีย์ทั้งใช้เองและขายสร้างรายได้จนบางรายได้จับเงินแสนไปแล้วโรงเรียนอัมพวันวิทยาลัยที่อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามก็มีสิ่งนี้ให้เด็กๆที่รักวิถีเกษตรได้เรียนรู้ศึกษากัน
สำหรับไส้เดือนที่เราใช้นะคะ เราจะใช้พันธุ์แอฟริกันค่ะ จากประเทศแอฟริกา แล้วก็เราจะนำมูล แล้วก็น้ำไส้เดือนของมันมาใช้สำหรับการปลูกต้นไม้ค่ะ เพราะว่ามันมีประโยชน์มากเลยค่ะ
ถ้ากรณีไส้เดือนไทยนี่ไม่ได้ไส้เดือนไทยที่ไปตกปลา
คือไส้เดือนไทยก็ใช้ได้นะคะ แต่ว่าไส้เดือนไทยเป็นพันธุ์ที่กินได้แบบกินน้อยแล้วก็ขยายพันธุ์ช้าด้วยค่ะ
อ๋อทำไมถึงมาชอบทางด้านวิถีเกษตร
คือหนูคิดว่าการทำเกษตรก็เราก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้
ต่อไปนี้นะครับผู้อำนวยการโรงเรียน
อัมพวันวิทยาลัยค่ะ
ก็จะปลุก ปลอบเยาวชนนะครับให้รักวิถีเกษตรเพราะเกษตรนั้นช่วยชาตินะครับมีกินมีเกียรติด้วย
เด็กโดยส่วนใหญ่ของเรานั้นเป็นเด็กที่อยู่ตามบ้านไม่ได้อยู่ในเมือง ฉะนั้นวิถีชีวิตก็คือสามารถที่ปลูกผักกินเองได้ สามารถดูแลตนเองได้ แล้วก็สามารถที่จะนำความรู้ตรงนี้ไปเผยแพร่ในชุมชนได้
ในขณะที่ขนมกรอบแกรบมูลค่าแสนล้านกำลังทำลายร่างกายของเด็กและเยาวชนโรงเรียนอัมพวันวิทยาลัยก็หันมาเอาวัตถุดิบที่เกิดจากท้องถิ่นมาให้เด็กได้ทำอาหาร โดยเฉพาะขนมไว้รับประทานกันเป็นอีกทางเลือก เมืองปลาทูเนี่ยปลาทูไปทำอะไรได้ครับ
นำเอามาทำเค้กปลาทูแล้วก็คุกกี้ปลาทู
เค้กปลาทู คุกกี้ปลาทูมาพูด
นำมาพูดมาทำแยมค่ะมะม่วงหาวมะนาวโห่มาทำแยมน้ำสลัดแล้วก็เค้กค่ะ
เกษตรพ่อเกษตรแม่ไม่แย่อย่างคิด เกษตรคือชีวิตคือวิถีที่เราเป็นมา และจะเป็นไปอีกนานแสนนานเลยนาทั่วโลกเขายอมรับว่าเกษตรให้โชคเกษตรโลกเกษตรเรา โอ้ โอ้โอ้ สรุปได้ครับว่าเรากำลังต่อสู้กับโลกยุคที่ใช้การตลาดนำและทำให้คนคิดผิดไปว่านั่นคือทันยุคทันสมัยแต่สิ่งที่ใช่มันอาจไม่เป็นไปตามการตลาดตรงนั้นดอกเด้อ <laughs> สิบอกให้หลายคนไม่รู้จักมะม่วงหาวมะนาวโหเป็นไงมะม่วงหาวหาวเลยครับเอาหาว <laughs> มะม่วงง่วงนอน <laughs> มะม่วงหาวผมเป็นมะนาวโหโห <laughs> อันไม่ใช่ฮะอันนี้เป็นชื่อของผลไม้อย่างหนึ่งนะครับ คำรณ หว่างหวังศรีส่งสุขให้ทุกที่ณวันนี้ที่โรงเรียนอัมพวันวิทยาลัยอำเภออัมพวาสมุทรสงคราม
อย่ามัวรีรอ อย่าทำนางอยิ้มนิดพอใจชื่น ชีพจะดำรง